สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ MAITHEMOST Podcast นะครับ อันนี้จะเป็นรายการใหม่ตามที่หลายๆคนเรียกร้องนะครับ เป็นรายการที่ผม MAITHEMOST จะมาพูดคนเดียว จะหาเรื่องมาเล่าให้ฟัง จะมาอยู่เป็นเพื่อนแก้เหงาให้ทุกคนนะครับ หลายๆคนบอกว่าชอบมีเสียงผมอยู่ในหูนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมเขาบอกว่าฟังแล้วชีวิตมันเพลิดเพลินขึ้นมาก ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือพูดเล่นนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้ออกมาเป็นรายการนี้แหละ แล้ววันนี้เป็น อี พี แรกเลยนะครับ รายการยังไม่มีชื่อเลย ยังไงช่วยคอมเมนต์ตั้งชื่อกันได้นะครับ และนี่ก็ได้เข้าปีใหม่มาสักพักแล้วนะครับ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง เป้าหมายอะไรที่ตั้งไว้วางไว้ตั้งแต่ปีใหม่ทำได้กันไปถึงไหนแล้ว ไม่ได้กดดันนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้เฉยๆ ตัวผมนะครับก็เริ่มต้นปีด้วยการไปสมัคร fitness center นะครับ ตั้งใจว่าจะลดหุ่นซะหน่อยแล้วถ้ามีกล้ามสักนิดก็ดีเออ ก็ลองดูนะครับ ถ้าไม่ท้อไปซะก่อนมันก็คงจะได้แหละ ใครที่มีเป้าหมายคล้ายๆกันมาทำไปด้วยกันได้นะครับ เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้เนี่ย ก็คือความสม่ำเสมอนะครับ จะทำอะไรก็คือทำให้ติดเป็นนิสัยอะแล้วไม่นานมันก็จะสำเร็จตามเป้าหมายเอง นี่ก็เลยไปยิมมันเกือบทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่ไปสมัครมาเมื่อต้นปี พยายามไปให้มันติดเป็นนิสัยอะเอาจริงๆบางวันก็เหนื่อยก็ท้อมากนะ แต่ก็ลากสังขารตัวเองไปให้มันได้ออกกำลังกายสักนิดก็ยังดี ยังไม่คิดว่าจะให้มันเห็นผลอะไรมากนะครับ จากการออกกำลังกาย ของแบบนี้มันต้องใช้เวลาแหละ แต่ว่าขอให้ติดเป็นนิสัยก่อนแค่นั้นพอ เอาจริงๆพอทำไปเรื่อยๆมันก็ติดเหมือนกันนะ วันไหนพอไม่ได้ไปก็รู้สึกแปลกๆเลยแต่ยังไงเขาบอกว่าทำอะไรจะให้ติดเป็นนิสัยนะครับ มันต้องใช้เวลาทำสม่ำเสมออย่างน้อยสามเดือนน่ะ แล้วนี่เพิ่งเดือนแรกเอง เออ ก็ยังไม่อยากจะชะล่าใจนะครับ มุ่งมั่นตั้งตาทำไปก่อน แล้วใครเป็นเหมือนกันไหม เวลาออกกำลังกายอ่ะ ใส่หูฟังนะครับ ฟังเพลงฟังพอดแคสต์อะไรพวกนี้ คือมันต้องมีอะไรฟังไปด้วยอ่ะตอนออกกำลังกาย ไม่งั้นมันเบื่อนะ เออ ออกกำลังกายคนเดียวอ่ะฟังเพลงมันช่วยให้หายเบื่อได้เยอะมากจริงๆ แถมบางเพลงอ่ะฟังแล้วฮึกเหิมในการออกกำลังกายด้วยซ้ำอ่ะ เออ เช่นเพลงนี้นะครับ ตึ๊ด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  เพลงนี้เขาบอกว่าพวกเรานะครับในฐานะสังคมอ่ะคือทำเพลงเขาเสียมาก เพลงนี้นะครับกลัวติดลิขสิทธิ์แต่เดี๋ยวร้องให้ฟังนิดนึงอีกที นึกออกไหม ฟังเพลงนี้แล้วนึกถึงอะไร หลายๆคนน่าจะคิดเลยนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงตัวตลกในละครสัตว์อะเฮ้ยใช่ไหม เอาจริงๆคนแต่งเพลงนี้นะครับเขาไม่ได้ตั้งใจจะแต่งออกมาให้เป็นเพลงละครสัตว์เพลงตัวตลกแบบนี้เลย เพลงนี้จริงๆแล้วมีชื่อเท่ๆว่า Entrance of the Gladiators นะครับ Gladiator นะครับนักรบหรือนักสู้ในยุคโรมันที่ต่อสู้กันในสนามประลองในโคลอสเซียมนะครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันในหนัง แล้วคิดดูว่าเพลงชื่อเท่ขนาดนี้นะครับ คนแต่งเขาตั้งใจแต่งออกมาให้เป็นเพลงของทหารนะครับ เป็นเพลงเดินทัพในสงคราม แล้วคิดดูถ้าเป็นตอนเนี้ย ถ้ากองทัพเดินทัพเข้าสงคราม หรือ Gladiator เดินเข้าสนามประลองแล้วมีเพลงนี้อยู่ด้วยอะ มันจะดูประหลาดขนาดไหน แล้วพูดถึงสิ่งที่ประหลาดนะครับทำให้นึกถึงอะไรได้อย่างหนึ่ง ช่วง สองสาม วันนี้เห็นโฆษณาโลออนนีเวียนะครับ โลออนที่เอาไว้ทาจักระแลเดินนึกออกใช่ไหม <laughs> เออ เป็นผู้ชายโฆษณานะครับ เป็นผู้ชายเล่นโยคะ fly อ่ะเขาเรียกโยคะ fly เปล่าโยคะที่แบบใช้เชือกหรือใช้ผ้าที่ให้แบบตัวลอยอยู่กลางอากาศ เออ นั่นแหละ ใครเห็นโฆษณาตัวนี้บ้าง ปกติไม่ค่อยดูโฆษณานะ แต่อันนี้เห็นแล้วต้องหยุดดูเลยอ่ะ เป็นผู้ชายวงแขนขาวนะครับ เออ แล้วโฆษณาว่าทาแล้วจักแร้ขาวเหรอ หรือไง เฮ้ย <laughs> คือต่อไปผู้ชายก็ต้องแบบว่าจักแร้ไร้ขนจักแร้ขาวแบบนี้ด้วยหรือเปล่า กดดันนะเนี่ย เออ เข้าใจผู้หญิงเลยอะหลายๆครั้งสังคมก็กดดันผู้หญิงเกินไปหรือเปล่า เอาจริงๆในฐานะผู้ชายนะครับ ก็ไม่ได้แคร์เรื่องจักแร้เนียนใสอะไรขนาดนั้น ก่อนหน้านี้สมัยก่อนไม่มีนะโลออนที่ทำให้จักแร้ขาวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีโฆษณาอะไรแบบนี้เลย ไม่รู้น้องๆที่ฟังอยู่ทันไหมนะครับ สมัยที่ยังไม่มีโฆษณาจักแร้ขาวอะโลออนแต่ก่อนเอาไว้ดับกลิ่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้เอาไว้ทำให้จักแร้ขาวแบบนี้ เอาจริงๆมันสำคัญเหรอจักแร้ขาวเนียนใสเนี่ย อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆ ส่วนตัวนะครับ ขอให้แบบไม่มีขนไม่มีกลิ่นก็พอแล้วมั้ง แล้วเคยได้ยินบางคนมีขนเขาก็รับได้นะจักแร้เนี่ย เออต้องพูดซ้ำนะครับว่าจักแร้เดี๋ยวคนไม่เข้าใจนึกว่าอะไรมีขนไม่มีขน <laughs> แต่ยังไงก็สนับสนุนให้ผู้ชายนะครับ หัดดูแลผิวหน้าผิวกายตัวเองนะ เออจริงๆ ยิ่งน้องๆที่อายุยังน้อยอยู่อะหัดทาครีมหัดมาร์กหน้าบ้าง แล้วออกจากบ้านอะเออทาครีมกันแดดด้วยนะครับ หนังหน้าเราร่างกายเรามันมีอันเดียวนี่แหละ ต้องดูแลนะครับ อย่าให้มันสายเกินไป นี่ถ้ามี time machine นะครับ อย่างหนึ่งเลยคือ อยากกลับไปบอกตัวเองตอนเด็กๆนะครับ ให้ดูแลผิวหน้าผิวกายด้วย ผู้ชายบางทีมันขี้เกียจอะเอออันเนี้ยเข้าใจนะ แต่เอาจริงๆ ดูแลตอนที่มันยังมีสภาพเต่งตึง ไม่มีริ้วรอยมากมายอะดูแลคงสภาพนั้นไว้อะมันง่ายกว่ามีริ้วรอยแล้วมาแก้ที่หลังเยอะมากๆ นี่ไม่ใช่ผมพูดไปเรื่อยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวเขาก็พูดแบบนี้เหมือนกัน ดูแลปกป้องคงสภาพมันง่ายกว่าซ่อมแซมฟื้นฟูมากๆจริงๆ แล้วกลับมาที่โฆษณาตัวนี้นะครับ ไปดูคอมเมนต์ เออ มีแต่สาวๆมาคอมเมนต์ทั้งนั้นเลยนะครับ หรือจริงๆเขาตั้งใจว่าเอาผู้ชายมาโฆษณาเพื่อแบบดึงดูดกลุ่มเป้าหมายผู้หญิงอะแล้วพอพูดพูดไปนะครับ อย่างหนึ่งที่คิดว่าเขาไม่น่าจะตั้งใจก็คือ ผมนี่โฆษณาให้เขาไปกี่นาทีแล้วเนี่ย เออ ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยอะ <laughs> หยุดพูดถึงเขาดีกว่า คลิปนี้นะ ถ้าทำให้น้องๆผู้ชายใครสักคนที่แบบไม่เคยดูแลผิวหน้าผิวกายเลย พอได้ฟังแล้วหันมาดูแลสนใจผิวหน้าผิวกายตัวเองบ้าง ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ จะดีใจมากเลยจริงๆ <laughs> แต่มีคำถามหนึ่งคาใจนะครับ อยากรู้ว่าผู้ชายเนี่ยแต่งหน้าได้ไหม สมัยก่อนตอนที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆนะครับ หรือว่าตอนเรียนใกล้ๆจะจบอะคืออายุ ยี่สิบ ต้นๆนะประมาณนั้น จำได้นะครับว่าเคยคุยกับเพื่อนว่าอะไรรู้ไหม คุยกับเพื่อนบอกกับเพื่อนว่าไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้าเลยอะชอบผู้หญิงแบบหน้าธรรมชาติธรรมชาติสวยธรรมชาติธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย เออ เพิ่งรู้นะครับว่าการพูดอะไรแบบนั้นนี่มันคือผิดมหันต์เลยนะคือตอนนั้นที่พูดอ่ะคิดว่าเราแบบเอ้ยเป็นคนติดดินเป็นคนเดินดินเป็นคนง่ายๆนะผู้หญิงไม่ต้องแต่งหน้าขอให้แบบสวยธรรมชาติธรรมชาติอะเราก็โอเคแล้วเออต้องบอกก่อนนะครับว่าสมัยนั้นมันยังไม่มีโซเชียลมีเดียนะครับเป็นยุคก่อนโซเชียลมีเดียหลายปีมากคือตอนนั้นความรู้รอบตัวผมก็น้อยมากๆนะครับโตมาถึงได้รู้นะครับว่าสเปคอย่างนั้นมันหาแทบไม่ได้เลยมันหายากมากโอ้โหใครที่สวยโดยไม่ต้องแต่งนะครับอันนี้เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลชีวิตนะเกิดมาสวยใสไร้ที่ติแล้วหมั่นไส้ตัวเองนะครับคิดไปได้ยังไงว่าตอนนั้นน่ะสเปคเราคือแบบว่าโอ้โห basic มากๆเรานี่ช่างเป็นคนติดดินเดินดินธรรมดานี่เองปะโถ แล้วยิ่งมารู้ที่หลังอีกนะครับว่าการแต่งหน้าที่มันให้ดูเป็นธรรมชาติดูเหมือนไม่แต่งหน้าที่เขาเรียกว่าอะไรนะ make up no make up อะไรอย่างงี้ป่ะเฮ้ยเพิ่งรู้นะครับว่าการแต่งหน้าแบบเนี้ยมันโคตรยากเลยอะต้องเป็นคนแต่งหน้าได้ระดับเทพขนาดไหนถึงจะแต่งหน้าได้แบบนั้นน่ะที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าผู้ชายอย่างผมนะครับเพิ่งมีประสบการณ์แต่งหน้าตัวเองเมื่อไม่นานมานี้เองก็ตั้งแต่เพิ่งมาเริ่มเป็นคนทำคอนเทนต์นี่แหละถ่ายวิดีโอตัวเองแล้วรับหน้าสดตัวเองไม่ได้นะครับเออก่อนหน้านี้แม่งไม่เคยส่องกระจกหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เห็นตัวเองในกล้องช็อกแตกกระจุยกระจายนะครับก็เลยต้องมาลองหัดแต่งหน้าออกกล้องกับเขาบ้างแล้วก็ได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งว่านอกจากที่มันจะยากแล้วอะมันเปลืองด้วยเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับต้องมาทำอะไรแบบนี้ต่อไปจะเข้าใจผู้หญิงในจุดนี้ให้มากขึ้นนะครับสัญญาจริงๆแล้วเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะอ๋อถามว่าผู้ชายอะแต่งหน้าได้ไหมเอาเป็นว่าตอบคำถามด้วยคำถามแล้วกัน คือถามว่าได้ไหมตอบเลยว่าแล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะถูกไหมครับไม่เดือดร้อนใครอยากทำอะไรก็ทำนะหรืออย่างน้อยก็ลองดูให้มันรู้ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรส่วนตัวมันทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นนะครับแล้วยิ่งผู้ชายเอาจริงๆไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยแค่แบบหาวิธีกลบริ้วรอยนะครับแล้วก็แบบว่าเอออย่าให้ปากแตกอะให้ปากมันชุ่มชื้นมีสีนิดๆนึงแค่นั้นน่ะก็ดูดีขึ้นเยอะมากแล้วหรือว่าใครคิดว่าทำอะไรพวกนี้ไม่เป็นไม่รู้จะเริ่มยังไงตอนแรกๆก็คิดแบบนี้เหมือนกันครับเอาจริงๆทุกวันนี้ก็ยังทำไม่ค่อยเป็นหรอกวิธีแก้ปัญหาง่ายๆนะถามสิเฮ้ยถามใครก็ได้นะครับผู้หญิงรอบตัวพี่สาวน้องสาวเพื่อนสาวหรือว่าแฟนตัวเองอ่ะเฮ้ยผู้หญิงเขาทำเป็นกันหมดนะเขาแนะนำได้จริงๆหรือยังไงผมขอถามผู้หญิงในคอมเมนต์ตอนนี้เลยถ้ามีผู้ชายมาถามมาขอคำแนะนำเรื่องการแต่งหน้าจะยินดีช่วยเหลือไหมช่วยตอบผู้ชายขี้อายทั้งหลายให้มีกำลังใจหน่อยแล้วผู้ชายอย่างเราๆนะครับไม่มีใครเก่งเกินไปที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงรอบๆข้างนะเออแล้วก็ไม่มีใครแมนเกินไปที่จะหันมาดูแลตัวเองดูแลผิวหน้าผิวกายนะครับแล้วมันก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับเริ่มดูแลตัวเองวันนี้ได้นะครับพูดเหมือนโฆษณาอะไรบางอย่างแหละไม่ได้โฆษณาอะไรนะเนี่ยแค่อยากบอกให้ลองทำดูกันเฉยๆอะ ดูแลตัวเองให้ดีก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่บุคลิกท่าทางเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าใครเคยเห็นผมตัวเป็นๆนะครับก็จะรู้เลยว่าเป็นคนที่ไม่มีเค้าของความเป็นแบดบอยอยู่เลยสักนิดหนึ่งแล้วมุมมองเรานะครับที่เคยเห็นในหนังในละครในทีวีอย่างเงี้ยโหพระเอกที่แบบมีลุคเป็นแบดบอยนี่แบบโคตรเท่เลยอะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ตัวเองเคยทำนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการกระทำที่เป็นแบดบอยมากๆเอาจริงๆก็ไม่ได้เป็นแบดบอยอะไรหรอกแต่ก็คือรู้สึกว่าเอ้ย Defy Gravity ไม่ใช่ <laughs> defy กฎเกณฑ์นะครับ อันนั้นก็คือ <laughs> ไม่รู้ใครเคยทำไหมนะ เข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม เดินซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ไปหยิบขนมถุงใหญ่ๆนะครับ หรือว่าน้ำขวดใหญ่ๆ อะไรก็ตามที่ตอนนั้นอยากกินอ่ะ ยกตัวอย่างอาจจะเป็นตอนนั้นอยากกินน้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าวกล่องใหญ่ๆอ่ะ พอนึกออกไหม ไปหยิบมาแล้วเปิดกินเลยอ่ะ เออ ไม่จ่ายเงิน โห กระดกไปแล้วก็ซื้อของในซูเปอร์ไปนะครับ รู้สึกฉีกกฎเกณฑ์ รู้สึกเป็น bad boy มากๆนะครับตอนนั้น แต่พอซื้อของเสร็จก็เอาไปจ่ายเงินนะครับ ไม่ใช่ไม่จ่ายนะ ก็คือเอากล่องเปล่าๆที่กินหมดแล้วนั่นแหละไปที่เคาน์เตอร์จ่ายเงิน แล้วก็จ่ายเงินรวมกับของอย่างอื่น <laughs> เออทำได้แค่นี้แหละ เป็น bad boy สุดๆได้แค่นี้จริงๆ จริงๆพนักงานเขาคงไม่คิดว่าเป็น bad boy นะ เขาคงแค่รู้สึกว่าเออคนแบบนี้ก็มีว่ะอะไรเงี้ย ที่มาเล่านี่ไม่ใช่อะไรนะ อยากรู้ว่าผู้ชายคนอื่นเขาเคยมีอารมณ์แบบนี้กันบ้างไหม เออมีใครเป็นแบบนี้บ้าง หรือใครมีแบบพฤติกรรม bad boy เท่ๆไม่เดือดร้อนใคร เอามาแนะนำกันได้นะครับ หรืออย่างน้อยก็ได้พอรู้ว่าอะไรแบบนี้ไม่ได้เป็นอยู่คนเดียว แต่พฤติกรรม bad boy พวกเนี้ยพูดถึง look เฉยๆนะครับ ไม่ได้พูดถึงแบบว่าสิ่งที่ทำในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะ มันมีพฤติกรรมหลายอย่างในความสัมพันธ์ที่มันดูเป็น bad boy แต่มันไม่โอเคนะครับ แล้วมันก็มีพฤติกรรมในความสัมพันธ์บางอย่างที่อาจจะทำให้แฟนเรารู้สึกไม่โอเคอะใครมีแฟนเวลาอยู่กับแฟนแล้วแฟนชอบบ่นง่วงไหมครับ คือถ้าไม่บ่นง่วงก็หลับไปเลย ทั้งๆที่นั่งอยู่ข้างๆกันแท้ๆ เจอแบบนี้แล้วรู้สึกหงุดหงิดไหม รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันมันน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ อยู่ด้วยถึงกับต้องหลับกันแบบนี้ ทำไมตอนคบกันใหม่ๆไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย เจอแบบนี้อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ อันนี้จริงๆแล้วนักจิตวิทยาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องดีนะ คนรักกันเวลาอยู่ใกล้กันนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดได้สัมผัสตัวกันได้กอดกันนะร่างกายมันจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินนะครับ หรือว่าฮอร์โมนแห่งความรักนั่นเอง ซึ่งออกซิโทซินเนี่ยนอกจากจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้ว ผลของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราหลับง่ายแล้วก็หลับสบายขึ้นนะครับ แล้วมันยังเป็นสัญญาณบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเขารักเรามากนะครับ เขาอยู่ใกล้เราแล้วเขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจ เขาก็เลยหลับไปอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราน่าเบื่อหรือว่าเขาเบื่อเรานะครับ จริงๆแล้วถือว่าเขานี่รักเรามากเลยนะ เออ ใครมีแฟนแบบนี้ดีใจด้วยนะครับ จริงๆชีวิตคนเราปกติมันก็เหนื่อยมากแล้วนะครับ คือถ้าเขาหลับได้ตอนอยู่กับเรา แสดงว่าเขาสบายใจเราเป็น safe zone ให้เขานะครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยอ่ะ คนที่มีปัญหาอยู่กับแฟนแล้วแฟนหลับอ่ะ คนที่ไม่เคยเจออาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ แต่จริงๆมีคนเกือบเลิกกันมาแล้วก็เพราะเรื่องนี้นะครับ มีผู้หญิงอยู่คนนึงนะครับ เขาบอกว่ามีอยู่ช่วงนึงของชีวิตเขาอะที่เขาไม่โอเคเลย รู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ เหมือนเขาจะไม่ไหวแล้วกับชีวิตชีวิตนี้นะครับ แล้วสามีเธอก็เหมือนจะสังเกตเห็นนะครับ แล้วก็คอยถามตลอดว่าเธอโอเคไหม เธอเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า แต่ตอนนั้นเธอไม่อยากพูดนะครับเธอรู้สึกว่ามันไม่ make sense น่ะ ก็เลยเก็บมันไว้นะครับ แล้วก็ฝืนยิ้มกับคุณสามี ฝืนยิ้มไปนะครับ ไม่อยากให้คุณสามีไม่สบายใจนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะทำได้ดีปิดบังความรู้สึกลึกๆได้ดีมาตลอด ทั้งๆที่ในหัวเนี่ยบอกตัวเองอยู่ตลอดเลยว่าฉันไม่มีค่าฉันไม่ดีพอ คือด้อยค่าตัวเองมากตอนนั้น คิดว่าตัวเองเป็นแม่ที่ไม่ดีนะครับ เป็นภรรยาที่ไม่ดี เป็นเพื่อนที่ไม่ดี คือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรดีพอสักอย่าง รู้สึกแย่มากๆแล้วก็รู้สึกว่าคุยกับใครไม่ได้เลยนะครับรู้สึกเหมือนว่าไม่มีใครเลยไม่มีใครที่ทำให้รู้สึกว่าสบายใจพอที่จะพูดได้ระบายได้จนมาวันนึงนะครับก็คือทนไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะก็เลยระบายกับคุณสามีนะครับแล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับกำลังพูดอยู่กำลังระบายอยู่คุณสามีดันเผลอหลับนะครับอ้าวเฮ้ยเรื่องใหญ่เลยทีนี้คุณภรรยาที่รู้สึกแย่อยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าอยู่แล้วยิ่งรู้สึกว่าไม่มีค่าหนักไปกว่าเดิมอ่ะเออรู้สึกเสียใจมากที่คนที่เราตัดสินใจร่วมชีวิตด้วยแล้วมาทำกับเราแบบนี้อ่ะแล้วก็บอกตัวเองว่าถ้าเป็นฉันฉันไม่มีทางทำแบบนี้เด็ดขาด เออเรื่องใหญ่เรื่องโตมากนะครับเกือบจะเลิกกันคือคนเราอ่ะบางทีมันหดหู่มันด้อยค่าตัวเองมากๆนะครับมันทำให้คิดไปได้ง่ายมากว่าคนที่เป็นแฟนเราคนที่เป็นคู่ชีวิตของเราเนี่ยเขาไม่แคร์แต่จริงๆที่เขาหลับไปมันอาจจะเป็นเหตุผลอื่นนะครับเขาอาจจะเหนื่อยเขาอาจจะสบายใจที่อยู่กับเราโอ้โหมันเป็นไปได้จริงๆอย่างที่พูดให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเวลาเราอยู่กับคนรักมันมีผลนะครับแล้วด้วยความที่เราอ่ะคือ pretend มาดีมากเสแสร้งมาได้ดีมากตลอดอ่ะเขาก็อาจจะคิดว่ามันไม่มีอะไรเอาจริงๆแล้วลองให้โอกาสเขาดูอีกทีนะครับลองคุยกันใหม่พูดให้ชัดเจนนะครับบอกเขาว่าเราแย่เราไม่โอเคจริงๆตอนนี้รับรองเลยว่าคนที่รักเราอ่ะเขายินดีรับฟังแน่นอนดีที่กลับลำได้นะครับคู่นี้ก็เลยไม่ได้เลิกกัน แล้วชีวิตนอกจากความรักมันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมมันมีอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นเร้าใจมากไปกว่าความรักอีกไหมเคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่าชีวิตคือการเรียนรู้อะการศึกษามันคือการพัฒนาคนนะครับเราเชื่อไหมในสมัยก่อนโรงเรียนนี่เขาถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะเออแต่ทุกวันนี้ใครเป็นคนที่แบบชอบเรียนหนังสือบ้างมีไหมไหนลองสารภาพมาจริงๆทุกคนรู้นะว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งมากๆนะครับแต่ว่าโลกสมัยใหม่รู้สึกไหมว่ามันไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้เท่าไหร่ลองคิดดูดีๆหลายๆครั้งนะครับเราเรียนรู้ไม่ได้เพื่อที่จะรู้เลยอะแต่เพื่ออะไรเพื่อให้สอบผ่านเพื่อให้ได้เลื่อนชั้นหรือไม่ก็เพื่อให้ได้ใบประกาศนียบัตรอะไรบางอย่างเพื่อมาใช้หางานหรือไม่ก็เพื่อใช้เลื่อนตำแหน่งใช้เพิ่มฐานเงินเดือนนึกดูดีๆการศึกษามันไม่ได้จำเป็นแค่นั้นนะครับถามว่าบางทีเรียนวิชาหนึ่งรู้อะไรจริงๆไหม คำตอบหลายๆครั้งคือแทบไม่รู้เลยนะครับเรียนมาผ่านก็จริงแต่เหมือนไม่ได้ความรู้อะไรเลยอ่ะอันนี้คือพูดจากประสบการณ์ตรงประสบการณ์ส่วนตัวสมัยเรียนเลยอ่ะคือเวลาเข้าห้องเรียนฟังอาจารย์สอนหรือไม่ก็ตอนที่อ่านหนังสืออ่านตำราเรียนนะครับหลายๆครั้งคือคิดว่าอันนี้แหละคือการเรียนรู้แล้วคือการศึกษาแล้วเอาจริงๆลองนึกดูดีๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับฟังอาจารย์กับอ่านหนังสือมันแค่ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เองคนเราจะเรียนรู้อะไรได้จริงๆนะครับมันต้องเอาสิ่งที่ฟังมาอ่านมามาทบทวนมาคิดต่อกลับไปลองเขียนถ่ายทอดกลับไปพูดคุยถกเถียงกับใครดูแล้วก็ต้องมีความเอ๊ะในใจนะครับว่าสิ่งที่เรียนมามันถูกต้องไหมมันใช้ได้ในกรณีไหนบ้างแล้วที่สำคัญคือต้องเอาสิ่งที่เรียนไปประยุกต์ใช้นะครับเราถึงจะเรียนรู้อะไรสักอย่างได้จริงๆคือการศึกษาการเรียนรู้อ่ะมันต้องมีสถานที่ให้ทำอะไรพวกนี้ถูกไหม แล้วในสมัยกรีกโบราณนะครับโรงเรียนมันเป็นสถานที่แบบนี้จริงๆมันเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับคนไปโรงเรียนคือไปพักผ่อนนะครับลองนึกถึงภาพวาดสมัยก่อนนะครับภาพของราฟาเอลภาพ The School of Athens เป็นภาพที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะครับที่ถ้าใครติดตามช่อง MAITHEMOST อยู่แล้วเนี่ยน่าจะเคยเห็นแหละเคยเอามาทำคลิปสั้นพูดถึงภาพนี้อยู่ภาพที่มีนักปราชญ์นักคณิตศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ดังๆสมัยก่อนรวมตัวกันเต็มไปหมดภาพที่มีเพลโตกับอริสโตเติลอยู่ตรงกลางภาพเลยซึ่งในสมัยกรีกโบราณเนี่ยโรงเรียนก็เป็นสถานที่ประมาณนี้นะครับเป็นที่ที่คุณจะได้พบปะเพื่อนฝูงนะครับดื่มกันกินกันแล้วก็พูดคุยถกเถียงในประเด็นต่างๆแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันคือโรงเรียนมันเป็นที่ที่ได้แบบพักผ่อนได้เพลิดเพลินผ่อนคลายนะครับหลังจากที่ทำงานหนักมาทั้งวันน่ะแล้วมันจริงนะครับที่ชีวิตคนเรามันหยุดเรียนรู้ไม่ได้เลยจริงๆแล้วมันจะดีมากแค่ไหนถ้าการศึกษามันเป็นการพักผ่อนไปในตัวเฮ้ย พูดถึงประสบการณ์ในวัยเรียนนะครับมีคนคนนึงทำแอคหลุมมาสารภาพนะครับแล้วก็มาถามความเห็นของคนในเน็ตว่าเขาควรจะทำยังไงดีเขาตั้งหัวข้อเรื่องไว้เป็นแบบนี้เขาบอกว่าผมเนี่ยเคยขโมยของจากพิพิธภัณฑ์นะครับตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่แล้วที่สำคัญคือไม่ได้ขโมยจาก gift shop ไม่ได้ขโมยจากร้านขายของที่ระลึกของพิพิธภัณฑ์ด้วยอ้าวเฮ้ยงงนะครับเขาบอกว่าตอนเขาเด็กๆนะครับอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบนี่แหละเขาไปทัศนศึกษากับโรงเรียนนะครับไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งแล้วตอนนั้นพิพิธภัณฑ์ก็มีงานแสดงเกี่ยวกับพวกของอียิปต์โบราณนะครับของจากอียิปต์เมื่อสมัยแบบเป็นพันๆปีที่แล้วอ่ะแล้วไม่รู้อีท่าไหนนะครับคนของพิพิธภัณฑ์นะก็ อนุญาตให้เด็กๆอ่ะเอาของพวกนี้ไปถือไปดูนะครับแล้วก็ส่งต่อๆกันให้ได้เห็นกันทั่วๆแล้วเขาบอกว่ามันมีตุ๊กตาอยู่ตัวนึงนะครับสีออกเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับเป็นตุ๊กตาเทพีที่มีหัวเป็นฮิปโปแล้วเขาบอกว่าเขาชอบมากนะครับมันดูน่ารักมากแล้วด้วยความที่ไม่คิดอะไรมากนะครับเขาก็เอาตุ๊กตาตัวนั้นนะใส่กระเป๋าแล้วก็เอากลับบ้านเออ <laughs> เอากลับบ้านไปเล่นนะครับสนุกสนานมากแล้วตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำผิดอ่ะจนกระทั่งอีกวันนึงนะครับ โอ้โหเขาเรียกประชุมโรงเรียนนะครับเด็กนักเรียนที่ไปทัศนศึกษาทุกคนต้องมารวมตัวกันแล้วคนจากพิพิธภัณฑ์ก็มานะครับเพื่อจะมาตามหาตุ๊กตาหรือว่าหุ่นปั้นตัวนั้นน่ะคือปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาเอามาให้เด็กๆดูมันไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของทำเลียนแบบนะครับแต่มันเป็นของจากอียิปต์โบราณจริงๆอ่ะ <laughs> แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะคือเขาคิดในหัวนะครับเฮ้ยทำยังไงดีชิบหายแล้วเรื่องใหญ่แล้วนะครับจะเอาคืนเขายังไงดีไม่ให้โดนลงโทษนะครับแล้วด้วยความเป็นเด็กนะครับนึกไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงก็เลยนิ่งๆไว้แล้วเจ้าหน้าที่จากพิพิธภัณฑ์นะครับตอนนั้นก็คือเหมือนว่าเขาอารมณ์เสียขึ้นเรื่อยๆนะครับบรรยากาศในโรงเรียนมันก็ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้ก็มีการส่งจดหมายถึงผู้ปกครองนะครับเพื่อหาตัวเด็กหาตัวคนร้ายนะครับที่เอาเจ้าตุ๊กตุ่นรูปปั้นอันนี้ไปอ่ะพอสักพักนึงบรรยากาศมันก็เริ่มเย็นลงนะครับคือเหมือนทุกคนเริ่มจะคิดได้แล้วแหละว่ามันคงหาไม่เจอมันคงหายไปแล้วมันคงไม่ได้คืนแล้วแหละพิพิธภัณฑ์คงไม่ได้ของอันนี้คืนแล้วแหละก็คือปรากฏว่าเขาไม่ถูกจับได้นะครับก็คือรอดอ่ะ <laughs> แต่ปัญหาคือตอนเนี้ยเขาอายุสามสิบเอ็ดแล้วนะครับแล้วเขาก็ยังมีไอ้เจ้าตุ๊กตาหัวฮิปโปตัวนั้นอยู่เลยอ่ะเออ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเอามาเล่นก็ไม่ได้เอาไปทิ้งก็ไม่ได้คือมันเป็นของมีค่ามีอายุเป็นพันๆปีแล้วอะแล้วก็ไม่กล้าไปคืนนะครับคิดว่าถ้าเอาไปคืนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องใหญ่น่าจะเดือดร้อนแน่ๆคือมันคงแปลกแหละว่าของที่หายไปนานมากอะอยู่ๆก็โผล่มากับคนคนหนึ่งที่เคยอยู่เมืองนี้แล้วก็อยู่โรงเรียนนี้โรงเรียนที่เคยพาไปทัศนศึกษาที่มีของสิ่งนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์น่ะเออ <laughs> เขาบอกว่าเขาเครียดมาหลายสิบปีมากแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยบอกใครเรื่องนี้เลยจนวันนี้ขอมาสารภาพกับคนในเน็ตแล้วก็ถามความเห็นว่าเขาควรจะทำยังไงดีที่เขาเป็นจอมโจรขโมยของโบราณของมีค่าในพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่อยู่เจ็ดขวบลองนึกดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นเขาอ่ะคุณจะทำยังไง จะว่าไปคนเดี๋ยวนี้เครียดได้กับทุกเรื่องเลยนะครับยิ่งช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้นะครับคนรอบตัวผมก็รู้สึกว่าเขาเครียดกันมากๆเลยแต่ละคนวันๆมีแต่เรื่องให้เครียดมีแต่เรื่องให้กังวลใจนะครับเรื่องงานบ้างเรื่องครอบครัวบ้างเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างทั้งเครียดทั้งกดดันหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่ารู้สึกแย่กับตัวเองอืมมีใครเป็นแบบนี้กันอยู่บ้างไหมเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ช่วยแก้เครียดช่วยลดความกดดันช่วยบรรเทาความรู้สึกแย่ๆกับตัวเองได้ดีมากๆอย่างหนึ่งก็คือ hobbies นะครับหรือว่างานอดิเรกอ่าอย่าดูถูกพลังของงานอดิเรกนะครับมันช่วยอะไรพวกนี้ได้มากจริงใครกำลังเครียดกำลังแย่นะครับลองหางานอดิเรกทำดูเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีเลยอ่ะคนคนหนึ่งควรมีงานอดิเรกสามอย่างมีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับก็คือเป็นงานอดิเรกที่ท้าทายทางด้านร่างกายสองก็คือเป็นกิจกรรมหรือเป็นงานอดิเรกที่ท้าทายสมองท้าทายปัญญาแล้วก็สามอ่ะเป็นงานอดิเรกที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ถ้าใครมีงานอดิเรกครบสามอย่างเนี้ยรับรองเลิศหายเครียดหายเศร้าเลยเราลองมาดูงานอดิเรกแต่ละประเภทนะครับอันแรกเลยงานอดิเรกที่ท้าทายด้านร่างกายคืออะไรงานอดิเรกพวกนี้ก็เช่นพวกกีฬาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งยกน้ำหนักว่ายน้ำหรือว่ากีฬาประเภททีมกีฬาที่มีการแข่งขันอย่างฟุตบอลแบดมินตันเทนนิสอะไรพวกนี้นะครับกิจกรรมที่ได้ขยับร่างกายได้เหงื่อกิจกรรมพวกนี้นอกจากจะช่วยร่างกายแข็งแรงนะครับมันยังช่วยอะไรรู้ไหมมันช่วยฝึกจิตใจให้เข้มแข็งนะครับให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างวินัยได้ดีมากๆเล่นกีฬามีประโยชน์นะครับแถมเผลอๆหุ่นดีดูดีมันทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นด้วยพอมั่นใจขึ้นก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองน้อยลงว่าไหมแล้วงานอดิเรกที่สองนะครับหรือว่ากิจกรรมที่สองก็คืองานอดิเรกที่ท้าทายสมองอ่ะอันนี้ก็สำคัญมากมีประโยชน์มากๆงานอดิเรกพวกนี้ก็เช่นแบบเล่นหมากรุกอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ฝึกเขียนโปรแกรมนะครับ programming อ่ะหรือไม่ก็อ่านหนังสือหรือฝึกพวกงานเขียนก็ได้นะครับลองฝึกเป็นนักเขียนดูกิจกรรมหรืองานอดิเรกพวกนี้มันช่วยเพิ่มความรู้แล้วก็ลับสมองเพิ่ม skill เพิ่มความสามารถนะครับคืออ่านหนังสือเล่มนึงอ่ะได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยนึกออกไหมแล้วยิ่งทำงานอดิเรกพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ skill เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความรู้เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วไปๆมาๆมันเอาไปใช้หาเงินได้ด้วยนะเออสุดท้ายงานอดิเรกพวกนี้มันไม่ใช่แค่งานอดิเรกนะครับไปมาๆมันกลายเป็นการลงทุนให้ชีวิตเลยแล้วอย่างที่สามนะครับงานอดิเรกที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์งานอดิเรกประเภทนี้ส่วนตัวแล้วคือชอบมากนะครับกิจกรรมพวกนี้ก็เช่นการเล่นดนตรีการวาดรูปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตัดต่อวิดีโอหรือไม่ก็ ฝึกเต้นนะครับหรือฝึกทำงานออกแบบฝึกทำงานดีไซน์อะไรพวกนี้นะครับกิจกรรมหลายๆอันในนี้นะครับมันเอาไปรวมกับงานอดิเรกที่สองได้นะครับงานอดิเรกที่ท้าทายสมองอ่ะอย่างเช่นพวกฝึกเขียนโปรแกรมอย่างเงี้ยคือได้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ได้ทั้งฝึกสมองนะหรือว่าฝึกเป็นนักเขียนนะครับอันนี้คือแนะนำมากใครเขียนได้นะพยายามลองเขียนอะไรสักอย่างดูไม่ต้องเขียนเป็นหนังสือก็ได้นะครับเขียนเป็นทวีตก็ได้เขียนเป็นโพสต์ลงโซเชียลก็ได้นะครับหัดเขียนอะไรสั้นๆนะได้เลย skill การเขียนเนี่ยนอกจากจะเป็นงานอดิเรกที่ดีแล้วยังโคตรมีประโยชน์หรือไม่งั้นก็คือเขียนสคริปต์ทำคอนเทนต์ไปเลยมันมีประโยชน์กับตัวเองนะครับแล้วก็ยังสามารถแชร์ให้ไปมีประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วยนะครับงานอดิเรกแบบนี้โคตรเลิศอะแล้วเขายังบอกนะครับว่างานสร้างสรรค์เนี่ยมันดีต่อใจนะครับทำอะไรสร้างสรรค์มันทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นแล้วมันยังทำให้ความสามารถในการแก้ปัญหาของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยแถมยังทำให้อารมณ์ดีขึ้นอีกต่างหากเออเพราะฉะนั้นนะครับอันเนี้ยได้ผลสุดแล้วถ้าใครกำลังแย่อยู่กำลังรู้สึกแย่กับตัวเองกำลังเครียดมากๆนะครับลองหางานอดิเรกสัก สองสาม อันที่มันอยู่ใน category พวกนี้ดูนะครับเราจะเห็นเลยว่าชีวิตดีขึ้นสุขภาพจิตดีขึ้นยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นพอดแคสต์ MAITHEMOST พูดคนเดียว อี พี แรกนะครับไม่รู้ว่าจะชอบกันไหมแต่ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอยากให้ฟังกันเพลินๆฟังอย่างเดียวไม่ต้องดูภาพได้นะครับแล้วถ้าใครมีอะไรแนะนำติชมได้นะครับคอมเมนต์ได้เลยแต่ขอรบกวนอย่าด่าแรงนะครับคือใจบางมากช่วงนี้ <laughs> เอาจริงๆก็ใจบางทุกช่วงนะครับเพราะฉะนั้นเมตตากันด้วยอย่าคอมเมนต์แรงเกินหรือใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องไหนที่พูดไปวันนี้นะครับเรามาแชร์ความคิดเห็นกันได้แล้วก็อย่าลืมช่วยคิดชื่อรายการให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยยังไงฝากติดตาม MAITHEMOST ทุกช่องทางนะครับ YouTube ไอ จี TikTok Facebook ชื่อเดียวกันหมดเลยหรือใครอยากติดต่องานอยากคุยเรื่องงานนะครับมีเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็สามารถอีเมลมาได้ที่ maithemost dot m t m at gmail dot com นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับลาละ